อย่าเพิ่งเลื่อนผ่าน วันนี้ผมมีบุญมาบอก เพราะคุณอาจเป็นผู้โชคดีได้รับรางวัลใหญ่ กับแคมเปญ KOVET เชื่อมลุ้นโชค แจกใหญ่โดนใจช่าง เพียงช็อปสินค้า KOVET และผลิตภัณฑ์ในเครือครบ 500 บาท ก็ได้สิทธิ์ลุ้นรางวัลใหญ่ทันที ยิ่งช็อปมากยิ่งมีสิทธิ์มาก ได้ลุ้นของรางวัลทุกเดือน ถึงคุณจะไม่ใช่ช่างเชื่อมแต่อย่าเพิ่งนอย เพราะสินค้าของ KOVET ไม่ได้มีแค่อุปกรณ์งานเชื่อม แต่เขามีสินค้าสำหรับช่างทุกสายงาน ขั้นตอนในการรับสิทธิ์ก็ไม่มีอะไรยุ่งยาก เพียงคุณซื้อสินค้าผ่านร้านตัวแทน หรือช่องทางออนไลน์ จากนั้นแอดไลน์ KOVET อัปโหลดบิลใบเสร็จเพื่อเป็นหลักฐาน และกดแลกสิทธิ์ชิงโชคลุ้นรางวัลสุดแจ๋ว
ไม่ว่าจะเป็นตู้เชื่อม สร้อยคอทองคำ รถมอเตอร์ไซค์ Honda Wave
และของรางวัลอื่นๆอีกมากมายที่รอคุณอยู่ คนที่เป็นลูกค้า KOVET อยู่แล้ว อย่าคิดนาน ส่วนลูกค้าใหม่เก็บใบเสร็จของท่านไว้ให้ดี ท่านที่สนใจเข้าร่วมแคมเปญผมทิ้งรายละเอียดไว้ในคำอธิบายด้านล่าง สำหรับวันนี้ผมขอตัวไปแลกสิทธิ์ก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ ปั่นไม่ไหวแล้วครับจักรยาน เวฟร้อยต้องเข้าแล้วจังหวะเนี้ย